แล้วก็หวนมา เรื่องของพวกเราที่หลวงพ่อที่หลวงพี่พูดเนี่ย ที่เราทำทานบารมีเนี่ยเพื่อ ให้เต็มไปถึงบารมีสิบตัวเนี่ย เราเพื่อจะหลุดพ้น ทีนี้ถ้าเราเราทำไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆจนกระทั่ง จะถึงตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นอุเบกขาเนี่ย เรารู้ทุกตัวมีความหมายยังไง แสดงว่าที่เราเดินเดินเริ่มต้นจากเริ่มทานเนี่ยแล้วไปศีล เนกขัมอะไรปัญญานะวิริยะ ขัน ขันติแล้วก็สัจจะ อธิษฐานเมตตาแล้วก็ไปถึงอุเบกขาเนี่ย แสดงคนที่เรา ที่เราพยายามเดินเนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำให้เป็นพระโสดาบันก่อนใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นหมอ
อย่างนั้นเหรอครับ
มัน มันขึ้นอยู่กับ เราใช้กำลังใจหนักแน่นได้มากได้น้อย คนบางคนถ้ามีกำลังใจมันมันเริ่มต้นมันยังโจรเนี่ย โจรนะเขาปล้นอะไรมาเขาก็ใช้กำลังใจมาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เวลาเขามาปฏิบัติปั๊บเขาใช้กำลังใจแป๊บเดียวเขาเข้าฌานสมาบัติได้ เขาสามารถปฏิบัติละกิเลสเป็นอรหันต์ได้เร็วกว่า คนที่ไม่ได้เป็นโจรแล้วมานั่งปฏิบัติในเวลาเดียวกันกับคนที่เป็นโจรเนี่ยสู้โจรไม่ได้นะหมอ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ก็หมายความว่าคนที่เกิดมามันกำลังใจที่เขาสะสมมาเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้หรอกนะว่าใครมีกำลังใจมากน้อยแค่ไหน แต่มาฟังหลวงพ่อเนี่ยมันฟังในเรื่องเดียวกันฟังในเวลาใกล้เคียงแต่คนนั้นมันกำลังใจมัน มันรู้สึกมันมันไม่ต้องการแล้วมันไม่ต้องการที่จะอยู่อย่างนี้มันไม่ต้องการที่จะมีจิต เวียนว่ายตายเกิดต่อไปแล้วพอฟังมันเอาจริงเอาจังขึ้นมาเนี่ยมันให้โครมเดียวเลยทุกอย่างมันตัดชีวิตเลยเนี่ย ไกลคนเนี่ย ฟังกับหลวงพ่อมาตั้งนานแล้วมาเริ่มฟังเหมือนกันแต่ว่าความ ห่วงหาอาทรมันมีมาตั้งแต่เก่าก่อนกำลังใจมันน้อยหมอถึงเวลานี้ก็ยักแย่ยักยันจะชักเงินทำทานทักทีก็ยังต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกแต่คนนั้นไม่สนใจเลยตัดโครมเลยถอดทุกอย่างที่มีอ่ะมีเพชรถอดเพชรมีพลอยถอดพลอยมีสร้อยถอดสร้อยมีอะไรที่มีค่าถอดถวายหลวงพ่อเลยบูชาความ ดีของหลวงพ่อบูชาพระธรรมบูชาพระอริยสงฆ์ที่หลวงพ่อท่านพูดทำให้ฟังเนี่ยมันไม่เคยฟังมาก่อน ที่ท่านบอกนิพพานชาติเนี่ยมันมีมันสามารถไปได้นิพพานไม่สูญผมไม่เคยได้ยินอย่างนี้มาเลยเราคนธรรมดาก็สามารถเป็นพระอริยะได้ไปเป็นพระโสดาบันได้ขอเอาของนี่บูชาเลยว่า ถอดหมดเลยบูชาเลย ไกลคนนี่ก็ฟังเหมือนกันแต่ว่าแม้จะชักเงินเพื่อจะทำบุญถวายเป็น ถวายบูชาธรรมก็ยังไม่กล้าที่จะเอาออกมาจากใจเขาเลย ยังคิดว่าทำบุญเพื่อต้องการอานิสงส์อยู่เลยมันต่างกันไหมหมอ ต่างกันเยอะอีกคนเนี่ยเอาออกทั้งหมดเพื่อบูชาธรรมนะ เพราะก็ถือว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดเนี่ยมันมีค่ายิ่งกว่าเงินมีค่ายิ่งกว่าสมบัติที่เขามีอยู่ เขายินดีที่จะถวายบูชาได้เลย กำลังใจอย่างนี้ถ้าปฏิบัติอีกไม่นานนักเขาก็ต้องเต็ม ถูกไหมหมอแต่ว่าชีวิตเขาก็ไม่ห่วงทรัพย์สมบัติเขาไม่มีความหมายแต่เขาเห็นความสำคัญของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดมีค่ามากกับชีวิตของเขาเสียอีกเขายอมได้ พอยอมได้อย่างนี้เวลาพระเจ้าตรัสอะไรหรือหลวงพ่อสอนอะไรต่อเขาก็รับฟังอย่างเต็มอัตราเลยไม่มีลังเลสงสัยละคิดไปฟังไปคิดไปฟังไปละได้เป็นพระอรหันต์ทันทีทันใดก็ยังเป็นได้หมอ นี่มันต่างกันตรงนี้ไม่ได้ต่างกันที่ว่า เรา ได้มาฟังเหมือนกันหรือว่าเราให้ทานสะสมทานเหมือนเหมือนกันแบบนี้แต่ทานทุกอย่างที่มันเกิดจากการให้ที่หมอว่ามันเป็นต้นหนึ่งของบารมีถูกไหมล่ะ
ครับ
อืม แต่ถ้ากำลังใจของคนเนี่ยมันเต็มเสร็จแล้วทานนั้นกลับเป็นทานชั้นเลิศเพราะเขาบูชาธรรม เขาไม่ได้เอาทานของเขาเพื่อจะไปทำให้เกิดอานิสงส์เป็นสังฆทานนะเป็นวิหารทานนะเป็นธรรมทานเปล่าเลยนี่บูชาธรรมที่พระท่านได้แสดงธรรมให้เขาได้ยินได้ฟังแล้วเกิดอะไรเกิดความอิ่มใจปิติเกิดหนทางที่จะพ้นจากความทุกข์ไปได้โอ้กูยอมหมดแล้วว่าชีวิตนี้ของเหล่านี้ไม่มีความหมายนะมีไปก็ไม่เคยได้ยินแบบนี้เลยว่า มีไปก็ไม่สามารถจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้นแต่นรกกูก็ปิดอบายภูมิไม่ได้ แต่เงินเหล่านี้ของเหล่านี้จะมีค่าอะไรถวายบูชาเลยดีกว่าวะ อย่างนี้ทำได้หมอ ทำได้แม้แต่ชีวิตยังให้ได้เลยบูชาธรรม
แต่บูชาธรรมแล้ว สรุปแล้วที่พี่พูดนะ ได้บารมีตัวไหนล่ะครับได้อธิษฐานบารมีหรืออะไร
ทานบารมีไงหมอ เมื่อทานบารมีมันเต็มอธิษฐานบารมีมันก็เต็มเหมือนกันเพราะมันจะต้องหวังผลในสิ่งที่ตัวเองกล้าที่จะเอาทั้งชีวิต เหมือนอย่าง พระศรีอริยเมตไตรตอนที่ท่าน ตั้งใจถวายทาน ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมยังไม่ทันจะได้จบเลย ได้เพียงแค่หน่อยเดียวเอง ท่านยอมถวายทุกอย่างเลยใช่ไหมล่ะ นี่คือคนที่เขาต้องมีกำลังใจสะสมด้านปัญญาบารมีมาเยอะ เห็นสิ่งที่มีค่าที่สุดคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากอะไรจากการเวียนว่ายตายเกิดทุกข์ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยปัญญามันคิดมามันต้องคิดแล้วว่ามันทุกข์เหลือเกินเกิดมากูแก่กูเจ็บกูป่วยหาหนทางในการเวียนว่ายตายเกิดเราก็เหมือนคนตาบอดหูหนวกอะ ไปไหนมาไหนก็คำไปไม่รู้เรื่องรู้ราววันหนึ่งมีคนเขาเอายามาหยอดให้เราเนี่ยหยดหนึ่งเนี่ย แล้วมันเกิดตาโหมันสว่างขึ้นมาเห็นโน่นเห็นนี่เห็นนั่นขึ้นมาเนี่ย หมอจะยอมให้ทุกอย่างที่หมอมีไหมว่าดวงตาดวงนี้ที่มันเห็นได้เนี่ยมันประเสริฐยิ่งกว่าเงินที่มีเป็นล้านล้าน เงินเป็นสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านมันช่วยตามันสว่างไม่ได้ แต่นี่มันคนเขาหยดน้ำให้หยดเดียวแล้วมันทำให้ตามันสว่างเห็นทุกอย่างในที่ไม่เคยมีโอกาสได้เห็นเลยเงินไม่มีความหมายแล้วนะ กำลังใจเด็ดเดี่ยวไหมหมอ
ครับครับ
มันเหมือนกัน คนปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการได้เห็นธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นของประเสริฐ เมื่อไรที่เธอ เทิดทูนธรรม เทิดทูนในคำสั่งสอนของพระองค์แล้วก็เห็นคุณของธรรมที่พระองค์ทรงได้ประกาศออกมาแล้วเธอฟังแล้วเกิดความอิ่มใจปิติเธอสามารถที่จะถวายทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เธอมีโดยไม่เสียดายอะไรอาวรณ์ นั่นคือปรมัตถบารมี
แต่ว่า เราทุกคนที่กำลังเดินมาเงี้ยมานั่งที่เนี่ยครับ ก็ต้องรู้ว่าเรา ขาดตัวไหนพร่องตัวไหนต้อง รู้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ถึงจะเต็ม ถ้าเราเต็มละ
เขารู้ตลอดเวลาหมอว่ากูขี้เหนียวอยู่ ยังเสียดายอยู่ก็รู้หมอไม่ใช่ว่าใครไม่รู้ เขาจะเอาออกไปแต่ละอย่างเขาก็รู้ว่าเขาต้องคิดมาก เขาต้องเผื่อเอาไว้ เขาต้องกังวลต่อการนำมาเพื่อถวาย เพราะเดี๋ยว แอบมาจิกมาแล้วเสือกรู้ขึ้นมาล่ะ ว่าเอามาเท่าไหร่ มันก็ต้องคิดเยอะทำเยอะอะไรหลายๆอย่างที่มันต้องมีอยู่ในใจเนี่ยหมอเขาต้องรู้สิหมอว่าทานของเขาที่ทำไปเนี่ย มันมาจากไหนแล้วทำไปเนี่ยหวังอะไร มันมีอยู่ในตัวคนไม่สังเกตเท่านั้นแหละถึงจะไม่สนใจที่จะคิดถึงมันเพราะว่าเขาถือว่าเขาไม่สนใจในผลของทาน เขาอยากทำเขาก็ทำเขารู้ว่าเขาทำดีเขาไม่ได้ไปทำชั่วเขาให้ทานเฉยๆขาดอะไรขาดอธิษฐานบารมีไหมหมอ
ครับ
ขาดคนเนี่ยทำบุญเยอะแต่ขาดเรื่องนี้ มันจึงไม่ไปไหนไง คนที่จะมีอธิษฐานบารมีแสดงว่าเขาต้องมีปัญญาบารมีไหมหมอ
ครับ
มีไหมงั้นเขาไม่กล้าแลกกับสิ่งที่มันเป็น หนทางที่ทำให้เขาพ้นจาก <coughs> การเวียนว่ายตายเกิดหรอก เขาจึงยอมให้ได้ยอมตั้งให้มั่นยอมที่จะทำทุกอย่างให้เป็นทานของเขาเนี่ยบริสุทธิ์ โดยไม่กังวลต่อสิ่งที่ได้มาจากที่คนอื่นจะติจะว่าจะอะไรเลยแม้ตัวเขาเองจะหมดสิ้นทั้งเนื้อทั้งตัวเขาก็ไม่สนใจก็ถือว่าเขาหมดตัวเนี่ยเขาหาใหม่ได้แต่เขาจะหาธรรมในสิ่งที่ทำให้เขาหลุดพ้นออกมาจากความทุกข์เขาจะไปหาที่ไหน หมอ จะไปเอามาที่ไหนหมอ มันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นกับใครก็ได้ใช่ไหมล่ะเราเนี่ยเกิดมาชาติหนึ่งเราจะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่อยากจากหลวงพ่อมาเนี่ยแล้วเราได้ยินสักประโยคหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนชีวิตของเราทั้งชีวิตเลยแหละ หมอว่าเงินแค่ไหนมันจะเอามาได้ชีวิตของเราทั้งชีวิตยังหาไม่ได้เลยตายแล้วเกิดกี่รอบกี่รอบเรายังไม่เจอธรรมข้อนี้ที่ทำให้ใจของเราดีขึ้นมาได้เลยถูกไหมล่ะ คนที่มันคิดด้วยกำลังปัญญาบารมีอย่างนี้มันจึงยอมไง ยอมละทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่มีความสำคัญความหมาย จึงมีคำพูดของ ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตเนี่ย ชีวิตไม่มีความหมาย ทรัพย์สมบัติไม่มีความหมาย ท่านพูดอย่างนี้ก่อนเป็นพระอรหันต์ต้องหลายวาระ ไม่ได้พูดวาระเดียวแล้วท่านจบกิจนะ ท่านพูดอย่างนี้ท่านคิดในใจอย่างนี้แล้วท่านไม่ได้คิดในใจอย่างเดียวพูดกับหลวงพ่อแบบนี้ ว่าชีวิตไม่มีความหมายทรัพย์สมบัติไม่มีความหมายแล้วเจ้าค่ะ เห็นไหมท่านจึงไปได้เนี่ย ไปสงเคราะห์ทหารได้ไปอะไรไม่กลัวเรื่องตรงเรื่องตายไม่ห่วงอะไรอาวรณ์ทรัพย์สินทุกอย่างที่มีท่านก็แบ่งจัดสรรปันส่วนให้ทุกคน อย่างเหมาะสมแล้วจึงบอกเคยคุยกันใช่ไหมล่ะ ว่าเรามีเราก็แบ่งซะ เราจะเหลือของเราเท่าไหร่เราก็ทำของเราเท่านั้นมันก็คือสุดกำลังของเราแล้วนะไอ้ชีนตรงนั้นเราก็ให้เขาแล้วนี่เผื่อให้ลูกนี่เผื่อให้พ่อให้แม่นี่เผื่อให้คนที่ต้องดูแลรักษาแล้วก็เผื่อเผื่อเผื่อไว้นะไอ้นี่เหลือของเราไอ้ของเราเราก็ไม่ได้เผื่ออะไรมากเพราะว่าแค่กินแค่อยู่ เดี๋ยวบังเอิญตอนนี้เราได้ยินธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแล้วมันเกิดความสว่างไสวอิ่มใจขึ้นมาในจิตเรานะโอ้โหนี่เรา ได้ยิ่งกว่าเพชรนิลจินดาของมีค่าในโลกนี้อีกเอาว่าหมดเนื้อหมดตัวก็หมด คือหมดของเรานะแต่เงินที่เหลือไว้สำหรับพ่อแบบแม่แบบพี่แบบน้องมันยังเหลืออยู่นะเราไม่ได้เอากองนั้นมาด้วยนะ เราเฉพาะของที่เราแบ่งเฉพาะที่ใช้สำหรับเราเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวไปแล้ววะ เดี๋ยวเราไปหางานทำเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวเราก็ได้อีกไอ้ส่วนที่มีสำหรับให้คนที่เรารักทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่บกไม่พร่อง ส่วนนี้มันยังดำเนินของมันต่อไป แต่ส่วนของเราเราหาใหม่ได้ไม่เป็นไรหมดหมดไป มันอย่างนี้ต่างหากละหมอ กำลังใจ
แต่ว่าที่ผมมาเนี่ยแล้วก็ ไม่เห็นกันพวกอะส่วนใหญ่ก็พวกเก่ากันมาทางนั้นอ่ะไม่ค่อยขาด หมายความว่า ถ้าเราจะดูอ่ะเขาขาดอะไรมั่งเนี่ย รู้สึกบางบางท่านเนี่ย ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่มาตลอด บางทีก็หนีงานมาทำนองเนี่ย อะไรแล้วแต่ แล้วก็แสดงว่ามีอธิษฐานบารมี หรือสัจจะบารมีสูง หรือแม้กระทั่งฝนตกแดดออกอะไรแล้วแต่รถมันตายแล้วก็มีสุสามาอาจจะมีวิริยะบารมี มองมองดูอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปพิจารณาตัวเองเขาได้ทุกขั้นทุกขั้น ที่ที่ว่าบารมีอันไหนที่เราขาดมั่ง แต่นี้ที่หลวงพี่พูดว่าอาจจะมีที่ว่า เรื่องทานบารมี ยังไม่กล้าเอาบริจาคเป็นห่วงโน่นเป็นห่วงเนี่ย อันนี้ก็ ผมก็ไม่ทราบว่าทุกท่านเนี่ยจะพิจารณาดูทุกข้อหรือเปล่าสิบบารมีสิบตัวเนี่ยที่มาหาหลวงพี่เนี่ยเราเริ่มด้วยทานก่อน
อนุญาตหมอเซ็กเช็คเซอร์เช็คเซอร์ได้เลย
แต่นี้ผมก็เลยขออนุญาตหลวงพี่ครับ ถ้าหลวงพี่จะช่วยเขาเนี่ย เขียนเป็น แผ่นใหญ่ๆเลยเออเธอวันนี้เธอขาดบารมีตัวไหนอ่ะ หรือให้ไปให้ท่องแล้วเออนี่เรายังขาดตัวนี้นะ เขาก็ได้จำได้ว่าโอ้ฉันยังขาดตัวโน้นตัวเนี้ยทำนองเนี้ย
อย่างนั้นให้ผมเปิดคอร์สแล้วเก็บสตังค์ดีกว่า ผมจะได้ทำแบบมีตารางเรียนด้วยมีวัดผลด้วย อย่างนั้น
ก็
ไอ้นี่มันเรื่องของเธอ เราได้แต่พูดให้ฟัง เธอจะทำได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่เธอก็ต้องไปพิจารณาตัวของเธอเอาเองผมสาวกหมอ ผมไม่เหมือนหมอหรอก
ไม่ใช่
เออผมไม่ห่วงใครขนาดนั้นหรอกครับ
ผมผมคิดว่า หลวงพี่คงจะเร่งให้เขาเป็นพระอริยเจ้าอย่างเราโสดาบันสามตัวแล้วแล้วควบคู่กับบารมีสิบด้วยผมว่ามันทางมันจะเดินได้เร็วกว่านี่ใช่ไหมครับ
ก็เร่งขนาดขี้ยังยอมเลยที่จะไม่ขี้อ่ะเร่งมากไปแล้วหมอ ผมปวดตรงขี้ผมยังนั่งพูดอยู่เลย ปวดตรงเยี่ยวผมก็ไม่ยอมไปเยี่ยวผมยังนั่งทนเยี่ยวเนี่ยเพื่อจะพูดให้เขาเนี่ยเร่งบารมีให้เข้าใจในธรรมผมยังยอมเลยหมอ นี่ผมยังไม่คิดค่าเยี่ยวค่าปวดต้องขี้ต้องเยี่ยวเลยนะ ฟรีนะเนี่ย ยังอย่าเพิ่งหยุดสิกำลังสนุก
ก็ ผมก็เข้าใจพี่เห็นใจ พวก ที่มาที่ทั้งหมด ก็หลวงพี่ก็ทำดีสุดแล้วผมก็เพิ่งรู้เนี่ยครับ
ไอ้เรื่องอย่างเนี้ย เราไม่ต้องบังคับใจเราทำหรอก เพราะว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าหลวงพ่อให้เนี่ย ใครๆก็อยากได้สมบัติตรงนี้เป็นสมบัติของตัวอยู่แล้วหมอ ถูกไหมหมอ
ครับ
ทุกคนก็กระตือรือร้นที่จะทำสิ่งนี้กันทุกคนแหละไม่มีใครย่อหย่อนประกันเลือดีประกันเลวประกันหรอกนะ ก็พยายามเคี่ยวเข็นตัวเองอยู่แล้ว ไอ้อย่างผมผมก็เคี่ยวเข็นตัวของผม ถึงจะมาอยู่ในผู้ที่พยายามที่จะแจกแจงสิ่งที่เธอต้องการเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อท่านเมตตาแนะนำเอาไว้ให้ แต่ก็ไม่ได้ ไม่เป็นการบังคับตัวผมต้องมาทำ ไม่ต้องพยายามทำเพื่อจะต้องการสิ่งใดกลับมาฉันจะทนนั่งปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยว เผื่อว่าเธอจะได้เห็นใจเรา ในเวลานั้นเธอก็เอ้ยฉันจะทนเพื่อเธอเห็นไหมล่ะช่วยฉันหน่อยสิวะสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ มันไม่มีเรื่องนี้ไง ไม่ได้มีเรื่องสนใจมาคิดว่าเธอจะรู้สึกยังไงเธอจะยินดีกับสิ่งที่เราพูดหรือไม่แต่เราเนี่ยพอใจที่ได้ใช้เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ ชั่วขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งที่มันยังมีเสียง แล้วก็ยังสามารถได้พูดในสิ่งที่พ่อเราให้มา มันก็เป็นความ ความ สุขของเราอย่างหนึ่ง ที่เราได้ตอบแทนคุณของหลวงพ่อ คุณของพระพุทธเจ้าถูกไหมล่ะหมอ เราไม่ได้คิดเรื่องอื่น ส่วนผลนั้นจะออกไปแล้วเธอจะได้อะไรตรงหรือเธอจะคิดได้เธอจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นั่นก็เป็นเรื่องที่ทางที่เธอจะต้องเลือกทำของเธอด้วยความตั้งกำลังใจอย่างที่หมอว่า ก็ต้องไปพิจารณาเอาตัวเองอะอ่อนอะไรปัญญาบารมีเราอ่อนไหมเราฟังเราตั้งใจฟังหรือเปล่า เราอดทนต่อการฟังได้ไหมคืออดทนต่อการคุ้นคิดของเราเนี่ยยั้งใจไม่คิดก่อนเนี่ยฟังก่อนได้ไหม ขับ กดมันอยู่ได้หรือเปล่าหรือเราฟังไปก็เดี๋ยวเราคิดเรื่องนู้นแล้วก็คิดเรื่องนี้แล้วก็ฟังเฉียวไปคำนึงแล้วก็ไปคิดของเราอยู่ สามสี่ ประโยคแล้วก็เฉียวไม่คำอย่างเงี้ย พอจบปุ๊บได้สองคำหัวกระท้าย กลางๆนู่นฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเดี๋ยวบ่ายหน่อยฉันจะไปที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ย นั่นก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไงหมอที่เขาจะมีกำลังใจใส่ใจกับสิ่งที่เธออยากได้ คำสั่งสอนของหลวงพ่อไปมากน้อยแค่ไหนแต่ส่วนตัวของผมผมไม่ได้พะวงกับสิ่งที่เธอจะเอาไปน้อยเอาไปมากหรือเอาไปไม่ได้เลยผมรู้แต่ว่า เรายังมีลมหายใจ แล้วก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วเธอก็มา สิ่งที่เราจะพูดเราก็พูดเรื่องที่พ่อพูด พ่อสอนอะไร พ่อสอนให้เราเข้าใจอะไรแล้วเรามีความสุขจากการเข้าใจที่ท่านสอนยังไง เราก็พูดออกไป อย่างเงี้ยหมอจบแล้วก็เป็นเอาว่าจบกัน เราไม่ทวนเลย เราไม่สนใจในสิ่งที่พูดว่าผิดหรือว่าถูกเลยแม้แต่คำเดียว เพราะว่าทุกคำที่เราพูดเราพูดจากการที่เราเข้าไปเห็นมัน เข้าไปสัมผัสสิ่งนั้นตามที่พ่อท่านได้สัมผัส เราพูดของเราอย่างนั้น เราจึงไม่ต้องมีการตะเตรียมอะไรไม่ต้องจดไม่ต้องบันทึกไม่ต้องอ่านไม่ต้องมีอะไรในหัวสมองทั้งหมดอะ ถึงเวลาพูดพูดเลย อย่างนั้นนะหมอ ผมก็ทำอยู่อย่างเนี้ยแต่ทำทำอย่างนี้เราก็ไม่ได้มีความปรารถนาอะไรจากการที่ทำออกไปใครจะเข้าได้หรือไม่ได้เข้าใจหรือไม่เข้าใจมันก็ไม่อยู่ในความคุ้นคิด ที่คิดอย่างเดียวว่าสิ่งที่เราพูด เราไม่ลังเลสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราพูดเราไม่กลัวใครจะติใครจะว่าใครจะด่าใครจะชอบหรือไม่ชอบสิ่งที่เราพูดเราไม่ต้องการอะไรเป็นสิ่งที่ตอบแทนกลับมาไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าคำชื่นชมยินดีหรือว่าจะมายกยอปอปั้นยังไงเราก็ไม่ต้องการกับมันทั้งสิ้น เราไม่ต้องการสิ่งนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องการว่าเราขอที่มีชีวิตอยู่อีกนานๆเราจะได้พูดอย่างนี้สรรเสริญคุณของหลวงพ่อไปได้อีกนานอีกนะสิ่งความปรารถนาแบบนี้ก็ไม่มีในจิตในใจของผมผมก็ไม่ได้คิด คิดแต่ว่ามันอยู่ เราก็ทำในสิ่งที่ ใจเรามี คือมีความรักพระพุทธเจ้าเรามีของเรา เรารักครูบาอาจารย์หลวงพ่อเรา ทำที่หลวงพ่อท่านสอนเรารักของเราเราก็ใช้ของเราออกไป ใช้เท่าที่เรามีนะ มากกว่าที่เรามีเราก็ไม่อาจจะเอาออกมาให้เธอได้ มันอย่างนี้หมอนั้นเรื่องของกำลังใจก็เป็นเรื่องของเขา ผมก็ไม่ได้มานั่งตรวจสอบว่า เช็คบินกันว่าใครวะ ขี้ริ้วขี้เหร่ นะ บารมีอ่อนอ่อนใครบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยวันไหนมันบารมีแก่กล้าบ้างวะไม่ไม่เคยเลย ไม่เคยมานั่งสนใจ คิดอย่างนี้เลย แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเธอบกพร่องอะไรและฉันจะพูดเรื่องนี้เธอจะได้เข้าใจเรื่องนั้นเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้คิดไว้ก่อน ก็ไม่มีอีกเหมือนกัน ถ้าพูดแล้วมันจะไปตรง กับใครสักคนใดคนหนึ่งก็เป็นเรื่องของเธอไง เพราะเธอไอฐานของเธอบารมี ถูกไหมล่ะหมอเออเธอมีสัจจะคือตั้งใจอยากจะฟังธรรมของเธอเธอก็มีสัจจะบารมีของเธอ เธอได้คิดพิจารณาในสิ่งที่เธออยากจะคิดเธอได้คิดแล้วเธอก็เป็นผู้ที่สร้างปัญญาบารมีของเธอเพราะเธอต้องการสิ่งนี้เป็นความรู้ถูกไหมล่ะหมอเอาเธอได้ทำทานบารมีของเธอเธอได้มาสำรวม สิ่งที่เรียกว่าการระมัดระวังจิตใจของเธออยู่ในศีลห้ากรรมบถสิบในเขตที่เราตั้งใจอยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยความระมัดระวังศีลบารมีของเธอก็มีไหมล่ะก็มีภาวนาเธอก็ได้ฟังธรรม ได้มีจิตใจจดจ่อในการฟังธรรมก็เป็นการภาวนาบารมีของเธอเป็นเนคขมะมาก็เป็นเนคขมะทุกบารมีของเธอเธอทำ มันอยู่ในนั้นหมดนั่นแหละทั้งสิบบารมี แต่ว่าการที่จะจะทำให้บารมีของเรามันเข้มข้นได้เรื่อยๆมากน้อยแค่ไหนมันก็อยู่ที่เธอ มีปัญญาที่จะ คิดอะไรแล้วสร้างกำลังใจของเธอไปในทางไหน เออฉันบอกว่าเอา ฉันจะไม่เปิดร้านละ แล้วเธอจะทำไง เธอก็ก่อม็อบกันหน้าบ้าน เอาเอาเป็นกำลังใจใช่ไหมล่ะเออกำลังใจ ก่อม็อบไปเลยออกข่าวหนังสือพิมพ์ทีวีถ่ายทอดไปเลย เดี๋ยวก็ต้องเปิด อย่างเงี้ย นั่นเป็นเรื่องของเธอไหมล่ะเออเป็นเรื่องของเธอเรื่องของเราก็แค่ว่า สังขารเราพร้อม เราก็ทำให้เต็มที่สังขารไม่พร้อมถ้าเธอมาเราก็ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เราไม่กังวลต่อสังขาร ไม่ว่าจะอยู่ในจังในภาพที่สังขารจะบีบเราแบบไหนจะเป็นอะไรขอให้เราพอมีเสียงออกมาเป็นคำพูดได้เราก็ใช้มัน ถ้ามันพูดไม่ได้เราใช้ภาษามือ ว่างเปล่า
โอ้โหฟังดูแล้วรู้สึกจะจบกันเยอะเนี่ย
<laughs>